โอเค มา ต่อ เลย
Roost, come in. Things went to shit. We took refuge inside a castle,
อ่ะ รายงานไป แยกตัว
but I've just been separated from Baby Eagle.
จาก Baby Eagle แล้ว
You.
พูดอะไรนะ
You're breaking up. Do you read me?
<laughs> รู้สึกยินเปล่าสัญญาณหายเหรอ วันเดอร์วัน ฮอ ฮออะไร
Damn it. So much for that.
เรียบร้อยครับ ตกปลาก่อนนะ
Professional. Got a selection of good things on sale.
มา เสร็จแล้วเราก็ต้องมาซื้อของ ซื้อปืนใหม่นะครับ เอา
Where you gonna put this?
กระเป๋าเต็มอีก
Your pocket?
แป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวไปขายของก่อน เอา Black Tail ขายไป
<laughs> Thank you.
อุ้ย เกือบซื้อผิดไปเนี่ย <laughs> ทำไมมันย้ายตรงนี้ไม่ได้หรอ
I'll hand this over when you've got the space.
งั้นต้องเอาปลาลงมา
What's that? How have we procured these curiosities?
ไปจัดกระเป๋าครับ
<laughs> Come.
แล้วเมื่อกี้มันก็ย้ายไม่ได้นะไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ ลงมากระสุนลงมา
Back and welcome.
มันยัด ไม่ได้จริงหรอ
I got something new for you. An interesting choice.
อ่า โอเคได้แล้ว
I mean it in a good way.
ซ่อมมีดก่อนเลย
Crossing your T's.
แล้วก็ตังมาอัพนี่ให้หมด
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
เออ เรดไฟเออร์ อัพให้ หมด
See how that feels, mate.
หมด หมดจริง
Fella like yourself should notice the difference right away.
<laughs> หมด จริงโบเบ๋ แล้วก็ของพวกนี้ไม่มีอะไรขายเลยเหรอ หมด กระเป๋าเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
Anything pleasant travels.
ไปละ บ๊ายบาย อ่ะ มาโหลดไว้ก่อน แมกนัม ไม่มีปืนอะดิ <laughs> ปืนขายกินไปแล้วอะ โอเค เอามาทิวด้ามา โหลดไว้ โอเค แล้วก็ เออ อัพอะไรมาดีวะ shotgun ก็อัพไม่ได้ เอาไรเฟิลมาแล้วกัน เออ มันจะได้มีสำรองไว้ shotgun มันอัพไม่ได้อ่ะ เออ โอเค อ๋อ อันนี้มา โอเค อันนี้ต้องใช้ Crimson Flame มาใส่ ใส่ตรงนี้นะครับ จะได้ไปได้ เอกสารเขาบอกว่าต้องใช้แสงไฟนำทาง แสงไฟสีแดง อ่ะเปิด
Sorry to interrupt.
เปิดก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่าบัง โห มันไม่ตายด้วยนะน่ะ เสียไปตั้งหลายนัด หลบ อย่าบัง ยืนบังเว้ย ยิงไม่ได้เลยเนี่ย เออ อ่ะ มึงมา ปลุกมา จะได้ขึ้นไปยิงแม่งทีเดียว ไปไหน ไปไหนจ๊ะหืม เสียไรเฟิลไปตั้งหลายนัด ไม่ตายได้อย่างไรหืม โอเค จริงๆตรงนี้ไม่ต้องอะไรมากนะ เราเอามาแค่ มาเอาแค่ diamond อย่างเดียวแล้วก็ไปได้เลย เนี่ยเข้ามากอดอย่างเลยเว้ย ไอหัว ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ บึ้ม เอาไม่ระเบิดด้วย เอาไป ยังไม่ตายเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดึงอันนั้นเอา แล้วก็ ไปเลย ไม่ไม่เสียเวลา เตะ เอ้า โอ้โห จะเตะ วางได้เยอะมาก โอเค ได้ green herb มา เอ้า วิ่งติดอีก โอ้ย ขยันก่อจังเว้ย เอาอันนี้มา หลอม แล้วก็กินปลาไปเลย ตัวใหญ่ ลืมเก็บ treasure เก็บแป๊บ แม่งเอ้ย วิ่งมาจัง แล้วมันวิ่งมาไกลด้วยนะ วิ่งไม่หยุดเลย โอเค เอ้า มึงมาจากไหนเนี่ย ไอ้นั่นมาละ รอยิงถังใส่มัน ยิง เออ มันยังไม่ตายเว้ย เอ้า กดไม่ได้อีก ขอของให้ผมหน่อยครับ มีแต่ตังค์ โหมด hardcore แม่ง drop แต่ตังค์ เออผมจะบอกว่าช่วงที่หายไปนี่คือ แอบไปเล่นโหมด standard จนจบแล้วนะ แล้วก็มาเล่น hardcore อันนี้คือโหมด hardcore นะ เออ ถ้าสังเกตอะคือ ไอเทมอะที่เราแบบเก็บอะไรเงี้ย เออ มันจะมีแต่ มันจะมีแต่เขาเรียกว่าอะไร มีแต่ตังค์ ว่าโหมด hardcore นี่คือของมันจะขายแพงขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ย ยิงช้า เอาไป
All right.
ยิงกูจัง โอ้ยยิงไม่โดน เล็งก็ยาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอเวลาเนี่ย พอเวลาแบบเล็ง target แบบเนี้ย แล้วมันหันยากมาก
Sorry.
มันไม่ได้หันยาก มันหันช้า หันช้ามาก ต้องใช้วิธีการแบบว่า แนววิ่งไปเตะเอาอะ ไม่ใช่วิ่งไปเตะเนี่ย คือแบบใช้การหันซ้ายหันขวาแบบเนี้ย เออ หันเมาส์ไม่ได้ ต้องขยับตัวเอา หมดยัง หมดแล้วนะ แต่เสียงไอ้นั่นมันยังอยู่เว้ย เออ ช่างมัน เสียเวลา เอากล่องแล้วไปดีกว่า ไม่จำเป็นต้องฆ่าทุกตัว ไปละ บายบาย อยู่คนเดียวเหงาๆไปมึง <laughs> โอเค กูไปละ โชคดีนะ โอเค เอาคริมสันมาใส่ เรียบร้อย อ่ะ เอามางัดเปิดไว้ตรงนี้ ช็อตกันหมดแล้ววะ หลอมเพิ่มไม่ได้ด้วย เอาแฟลชมา เผื่อเวลาจนตัว เอ้ย มันได้สองอันเลยนี่หว่า เอ้ย โอ้โห รีซอสหมด อดเลย ไม่เป็นไร เออ ช็อตกันจะหมดแล้ว อันนี้มาโหลดก่อนมา เตรียมไว้ มันก็กินปลาไป มีปลาก็ต้องใช้ครับ <laughs> อ่ะ คัตซีน เอ๊ะ ใครมาแง้มหน้าต่าง
You can stop right there,
อยู่ตรงนั้นล่ะลีออน
Leon. Wouldn't make me use this, would you?
ทำไมไม่ใช้ปืนล่ะ
Well, after six years, that is one hell of a greeting, Ada.
You don't seem surprised.
จะดูไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เลยนะ
Interesting.
น่าสนใจจริงๆ เอาละ เจอกันดีๆไม่ได้สักครั้งฮะ สองคนนี้ <laughs> มันจะต้องมีอะไรแบบนี้ ตลอด
Use the knives next time.
ทีหลังลองใช้มีดดูนะ
For close encounters.
เหมาะกับการสู้ระยะ ประชิดมากกว่า
Not a bad move.
เคลื่อนไหวได้ไม่เร็วเลย ไหลลื่นดีจริง
So who are you working for this time?
Oh, Leon.
ๆทำงานให้กับใครอีกล่ะรอบ นี้
You know I don't work in town.
โถลีออน เธอก็รู้ว่าฉันทำงานแล้วไม่บอก ดีเทล <laughs> จะไม่บอก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะนะบั๊กอ่ะ
Leave the girl. She's lost no matter what.
ทิ้งเด็กนั่นซะ ยังไงเธอก็ตายอยู่แล้ว
You walk away now, and who knows?
นายหนีไปซะตอนนี้ แล้ว ใครจะรู้ล่ะ
Maybe you'll live to meet me again. And then I might get you that greeting you were looking for.
เราอาจจะได้เจอกันอีก ก็ได้
You think I'm gonna give up that easy?
เธอคิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
Right.
ก็ใช่นะสิ
How about we continue this discussion another time?
ไว้ค่อยคุยคราวหน้าแล้วกัน ไปแล้ว น่าจะไปแล้วล่ะ <laughs> ไปแล้วล่ะ เออ ขำ หัวเราะ ลีออนมันก็ดีใจของมันอะนะ เออ
Last person I thought I'd run into here.
ได้เจอสาวที่ชอบ ไป ต่อไปก็เก็บอิฐไปใส่ อ่ะ โอเค เอ๊ะ ตรงไหนวะ ในหม้อเก็บยัง อ่ะ เหลือตรงไหน อ่ะ ตรงนี้มีเกะ ยังเปิดไม่ได้ โอเค หมด ครบ ใส่ไปเลย ค่อยเปลี่ยนทีหลัง เออ แป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ถูกของมันละ แล้วก็ดาบมาอยู่ฝั่งนี้ สี่เหลี่ยม เออ อันนี้ อันนี้ ใช่ปะ เออ ตรงนี้มันง่ายอยู่ นะ
This should do it.
<laughs> ว่าไปแล้วมันง่ายอยู่นะ เออ
All right. Need to find Ashley.
Alright <laughs> เนี่ยสังเกต สังเกตตังค์นะว่าจะ drop เยอะมาก เพราะว่าโหมด hardcore คือมันของมันขายแพงคูณสองอะจากโหมด standard อะ เออ แป๊บนึงนะ เราจะฆ่าก่อนดีปะ ฆ่าก่อนแล้วกันนะ ฆ่าก่อนแล้วค่อยไปเอาของกลับไปขายเกะ มา ผมว่ามา
Christ!
มา ช็อตกันพร้อม ยิง เฮ้ย แฟด เออ เตะ
Sorry,
ล่วง
must have slipped.
<laughs> เรียบร้อย อะ ช็อตกันหมด สลับใช้ เอาไรเฟิลมา ไป ขออนุญาตกลับไปไขเกะแป๊บนึง มาไขเลย วิดวิว โอเค Pocket Watch ไปเลย มีอะไรให้หลอมไหมวะ ไม่มี หมด บูละ บูเบ มีดวางตรงนั้นได้ปะวะ สองช่อง ไม่ได้ มันใช้สาม ไปเลย วางอะไรไม่ได้ตอนนี้ ของก็น้อยนะ มันรู้สึกมันน้อยจังวะ <laughs> เออ เอา frame rate ตกด้วยแล้วนะเมื่อกี้ คืออะไรวะ ไม่มี shotgun แล้วรู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยไม่รู้คือ shotgun น่ะมีนะ
Stench of battle on you, mate.
แต่ว่า
Welcome.
เอ่อไอเนี่ย ไม่มี
What you had?
อะไรวะไอ ammo ไม่มีหมด ขายไป
Welcome.
อืมเอาไปให้หมด take what you want
<laughs> Thank you.
แล้วก็ เคส อัพไปเลย แล้วก็
A decent size. A done.
body armor เอามา
I offer repair services as well.
อื มกระเป๋า เราซื้อไปแล้วแล้วก็ ไม่มีอะไรมีดซ่อมดีบัว สองพันเออไป
Easy work.
ไรออดอัพได้ อ่ะเพิ่มกระสุนในนี่นี่ไหม อ่ะ กระสุนสไนไรเฟิล
Try that on for size. Don't get yourself killed now.
เท่านี้รอบนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องพูด พูดเยอะจริงๆ ข้างบน หนึ่ง สอง จะได้ไม่รอ ตอดสาม
All right.
ร่วงหมด ยิง แล้วก็เอาแฟลชมา ถือไว้เลย ปา
Oh, you were expecting me.
เด็ดหัว แม่งเอาแขนบังอีก
Give me a break already.
เฮ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำเหรอ <laughs> โอ้ทุบไม่หยุดเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้จะใช้ เอ้ยไม่ได้จะย้าย <laughs> ไม่ได้จะใช้อะไรวะ ไป ไอ้โหลน เตะแม่ง ทำกูเสียเวลาไหมเนี่ย
Not bad, right?
<laughs> ต้องวิ่งวนกลับมาใหม่อีก
Yeah.
เออเวรจริงๆ เปลืองไรเฟิลนะครับเมื่อกี้ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเอาแขนบังอ่ะเมื่อกี้ โหมัน วิ่งลงมาเลยเว้ย โดดลงมาหาเลยเลย อืมฟันแขน เฮ้ยกระโดด อ่ะสองตัว อ่ะมันจะทำอะไรได้นะไม่มีโฮสอ่ะ มันทำอะไรได้ มีดจิ้ม <laughs> โอเค แล้วก็ เอามีดนั้นมาใช้เลย โอเค จะได้ประหยัดตังค์นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซ่อมมีดเยอะ เออ หมดละ เท่านี้ เก็บตรงนี้เอา ตังค์ drop เยอะมาก แต่เห็นมัน drop เยอะแบบนี้ก็ไม่พอเหมือนกันนะ เออ ก็มีแต่ มันมีกระสุน ที เอ็ม พี แต่ว่า ไอ้ตรงนี้ยิงไปเลยก็ได้ เดี๋ยวไปเอา Treasure ก็ต้องไป ต้องผ่านมันอยู่ดี อ้าว ยิง อืม หลบไปไหนวะนะ มาให้ยิงหน่อย โอ้โห ตายยากด้วย เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ โอ้โห ได้ยินเสียงดูยังไม่ตาย ตกใจหมด โอเค ได้ handgun ได้กระสุนคืนโอ้ คุ้มนะ เออ คุ้มหรือเปล่าวะ ไม่มีอะไรให้ craft เลยวะ เฮ้ย ยิงไอ้ปรสิตก่อน เดี๋ยวมันขี่ เดี๋ยวมันขี่ เตะแม่ง เฮ้ย แม่ง เกาะพอดีเมื่อกี้ โอเค โหลดรอเลย มา ลงมา อืม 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 ยิงรัวๆ อืม ทิ่มแม่ง จะกอดอะไรนักหนา อืม เตะ หลุด อืม จ้วง เออ คุ้มไหมเนี่ย เปลืองกระสุน <laughs> โอเค นี่ไงได้ อุ้ย shotgun ไม่พอดิ เอ้ย พอ เออ shotgun มา เจอเชี่ยพวกนี้ไม่ต้องใช้ shotgun จริงว่ะ สไน ไม่ค่อยได้ผล ใช้เวลานาน เอา shotgun มาดีกว่า แรงเห็นผลไวนะครับ shotgun โอเค ตอนนี้เรายังไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีเหตุผลต้องใช้ไรเฟิลเยอะ เออ อ่ะ ข้างบนมีตัวหนึ่ง ยิงขา อืม อืม เตะ เออ กดไม่ทัน กดไม่ทัน อย่ากอด อย่ากอด ไม่ต้องรักมาก จิ้มจิ้ม เออ แพรรี่ได้ เปลือง เปลือง ใช้มีดดีกว่า โอเค ถ้าใช้กระสุนเยอะเกินเราจะเปลี่ยนมาใช้มีดทันที ไม่งั้นมันจะ โอเค เอ้า เดี๋ยวนะ ต้องขึ้นไปนี่ใหม่หรอ แย่จัง แสดงว่าเราไม่ต้องกดเลยตรงนั้นหรอ นี่ขนาดเล่น standard จบแล้วนะ <laughs> ไม่ยังลืมเลย ไอ้บ้า ไหนดูดิตรงนั้นเปิดยัง อ่ะ มันน่าจะต้องลงไปก่อน เอ๊ะ โอเค ตรงนี้ไม่ต้อง เราก็มาลงตรงนี้ เปิดไหม โอเค เรียบร้อย ตรงนั้นมันจะมีบันไดอยู่ ขึ้นไปได้เลย อ่ะ มาเอา treasure ตรงนี้ โอ้ สร้อยใส่เจมหน่อย ใส่เจมหน่อยนะ ผมใส่รอเลย ไม่รอช้า เออ แล้วก็ อันนี้ หนึ่งจุดห้า โบนัส โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เออ คุ้มอยู่ โอ้ กระสุนเยอะจัง เอา resource ลงมา หมดยัง ไม่น่ามีอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ยิง เผา เฮ้ย แม่งโดนเผาไป อุ๊ย ปลายนักหนาวะ ปลายนักหนา แม่งมีทั้งโล่ทั้งไอ้นี่ โกงชิบหาย อือไม่โดน สองหัว บึ้ม
Best.
เฮ้ย อันนี้คุ้มนะ ล่วงสองเลยอะ ถึงจะไม่ตายก็ตาม เตะ โอ้ยังไม่ตายเว้ย ขนาดมึงโดนช็อตกันไปด้วยนะ อ่ะ จิ้มหัว เออ เอา คุ้ม โอเค ไป มาแล้ว พี่แน่น พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม
Another one.
เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยววิ่งติด
You guys are really starting to become a giant pain in my ass.
วิ่ง ติด ลง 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 โอเค ไปเลยเว้ย ไปเลยเว้ย ข้างหน้ามีอะไรบ้าง ไม่มี โอเค วิ่งยาวครับ อุ้ย เช็คเพื่อความชัวร์ คนกำลังเช็คอยู่ไอเวน อย่าเข้ามา เกะกะ โอ้ยอ้าวไม่โดนคืออะไรวะน่ะเมื่อกี้ <laughs> มันปาไม่โดนด้วยอ่ะลง โอ้ยโอเคไม่โดนวืดวืดวืด รอรอรอพี่เบิ้มเขาปาช่วย อ่ะ เออมา ปาช้าจังวะรอบเนี้ย เออ อ๋อมันปาโดนตัวหลังมาด้วยมั้ง ใน herb มา resource จัดเลย อ่ะเปิด มีอะไรอีกวะ treasure ไม่มีโอเคหมด วิ่งได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช้สไนยิงแม่งเลยดิปะ รอมันปาโอเคปาไปละ วิ่ง เข้านี่ ยิง ระยะเมื่อกี้มันใกล้เกินนะครับใช้พกไม่ได้ อ่ะหลบ ฝั่งนั้นมีอะไรปะ โอเคโอเคมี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  ต้องมีถังไอ้นี่ไว้ทำไมวะ โอเค โอ้ยิงไม่โดนหัน หันช้าหันช้า รอมันปลาแล้ววิ่ง โอเค กินปลาก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> ปลาแล้ววิ่ง ปีนปีนปีน โอเค โอ้ยยิงไม่โดนเฉียดนะเมื่อกี้อ่ะเออ
Cannon. Hope it works.
<laughs> โอเค ต้องทำให้ปืนใหญ่มันขึ้นไปข้างบน อ๋อนะไม่มีอะไรหรอกเสียเวลา ช็อตกันพร้อม เสียง ยิง เฮ้ย กดไม่ติด มันกดไม่ติดเหรอวะ เออ จิ้ม ยังอีกเหรอ นี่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 มาแล้วมาแล้วเออ มาให้กูยิงถึงที่ ยืนยิงข้างบนก็ดีอยู่แล้ว เตะแม่ง ตาย
Sorry, must have slipped.
จิ้มโอเค ช็อตกันเพิ่ม โหลดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมยิงไอ้นี่หรอ นี่ยืนนี่จะได้ไม่เสียเวลา รอรอมันปลารอมันปลา โอเคปลาละ
Get ready.
หัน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  เนี่ยมันหันช้ามาก เออ เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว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 
Son of a bitch.
นู่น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  ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร กล่องเอาสักหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็เจอ โอ้ได้ไรเฟิลมา โหลดไว้ แล้วก็กลับใช้ shotgun เหมือนเดิม วันนี้ยิง เออ จะได้ไม่เปลืองกระสุน อ่ะ ยิงประตู เรียบร้อย เคลียร์
All right, open for traffic.
<laughs> ไป นี่ยิงไว้ เปิดประตูข้างล่าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเปิดทำไมนะ เออ มันน่าจะมีอะไรหรือเปล่า นี่ไง มีจริงด้วย คืออะไรวะ น่าไปเช็ค มี treasure เหรอ เอ๊ะ มันขึ้นว่าอยู่ตรงนี้ ขวาเนี่ยเหรอ อ่า มีจริงด้วย แต่เราไม่มีกุญแจ อด เวรกรรมจริงๆ เออ ไปก็ได้วะ <laughs> เก็บให้หมด ดูดิมีแต่ตังค์ อ่า เล่นกูอีกแล้ว ตาก็หายไปข้างหนึ่งแล้วนะ เออ มาจองเวรกูอีก ไปเลยนะ เออ ไปละ
Sorry, I've had my fill of you guys.
ไปละ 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 บายบาย บายบาย บุยบุย โอเค
Ashley, where are you?
แอชลีย์ เธออยู่ไหนเนี่ย โอ้ย หลอมเลยดีวะ shotgun มา จำเป็น โอ้ ได้โบนัสด้วย ปลาก็ไม่มีหมด โอเค ช่างมันไว้ก่อน อ่ะ cutscene
Stay back.
ถอยไปนะ
It might hurt you again.
<laughs> ฉันจะทำร้ายเธออีก
I'm so scared.
ฉันกลัว
When that happened,
ตอนที่มันเกิดขึ้น
I wasn't myself anymore.
ฉันรู้สึกเหมือน ไม่ใช่ตัวเองเลย
I was something else.
เหมือน เป็นอะไรสักอย่าง
She must be terrifying, I, I know.
You too?
It's okay to be afraid, you know.
ไม่เป็นไรนะ ถ้าจะรู้สึก กลัว
But you can't run.
แต่ว่าเธอหนีไม่ได้หรอกนะ
You gotta keep moving forward.
ต้องก้าวข้างหน้าต่อไป
We will beat this.
เราชนะมันได้
Together.
ด้วยกัน
I don't know if I can.
You can.
เธอเธอต้องทำได้
Just give me a heads up before you stab me next time, okay?
Leon. Thanks.
อืม เจอสักที เออ ดูดิแม่นยำ ยังเจ็ดสิบอีกเหรอ ยิงมั่วเยอะนะ <laughs> กูยิงไม่โดนเยอะนะ โอเค สำหรับ chapter นี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่องที่แบบว่าหายไปนาน พอดีมีเรื่องที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็คิด เขาเรียกว่าอะไร เหมือนไปจัดการเรื่อง channel ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็กำลังคิดวางแผนอยู่ว่า หลังจากนี้จะเอายังไงต่อดีนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับยอดไลค์ทุกยอดที่กดกันเข้ามาแล้วก็ทุก Subscribe ที่กดเข้ามานะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะได้อัพคลิปปกติแล้วนะฮะ โอเค ไว้เจอกัน chapter หน้าครับผม